สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ ในเช้าวันนี้ก็จะอากาศเย็นๆหนาวๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีลมแรงนะครับ คือจริงๆแล้วมันไม่เหมาะกับการบินเลยนะฮะ <laughs> แต่ทำไงได้นะฮะก็ มันอยากบินนะครับ ก็เลยออกมานะฮะ ขอให้ได้มาถึงสนามที่มันโล่งๆก็ยังดีนะฮะ ถึงจะบินแค่ไฟสองไฟก็ชื่นใจแล้วนะครับ ก็คือคนมันเคยออกมานะฮะ มีเพื่อนๆถามมานะครับว่าการตั้งค่า วิทยุ radiolink นะครับ ในส่วนของ หน้าจอหลักเนี่ย เวลาที่เปิดวิทยุเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นเป็น เห็นเพื่อนๆถามมานะว่ามันจะขึ้นเป็นแบบ ไม่ได้เข้าหน้าหลักนะฮะ มันจะไปเข้าหน้าอื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปรับให้มันมาเข้าหน้าหลัก ควรจะทำยังไง เดี๋ยวผมจะดูข้อความก่อนนะฮะ อันนี้เพื่อนๆถามมาในคอมเมนต์ YouTube นะครับ ล่าสุด นะ ต่อเน็ตกัน ไม่ได้ต่อ ต่อเน็ตแล้วนะฮะ เจอละ ถามมาว่า ตั้งค่าสวิตช์ไม่ให้เตือนตอนเปิดตรงเมนูไหนครับ ตั้งค่าสวิตช์ ไม่ให้เตือน ตอนเปิด ตั้งค่าสวิตช์ไม่ให้เตือนตอนเปิด ตรงเมนูไหนครับแหนพี่น่าจะเว้นวรรคสักนิดนึงนะ มันจะได้รู้ว่า อันนี้มันอ่านแล้วมันกำกวม ไม่ให้เตือนตอนเปิดตรงเมนูไหนครับ ไม่ให้เตือน ตอนเปิด ไม่ให้เตือนตอนเปิด ตรงเมนูไหน นะครับ ปกติแล้วการตั้งค่าสวิตช์เนี่ย เราก็จะต้องไปที่ในหน้าของพาราม ในหน้าของ condition นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ กราฟ pattern curve เนี่ย มันจะมีคำว่า INH ที่อยู่บนกราฟนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการให้มันเปิด เราก็ต้องไปปรับ INH ให้มันเป็น off นะครับ พอเราสับสวิตช์มันก็จะเป็น on off on off on off อะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ ตั้งค่าสวิตช์ไม่ให้เปิด ตอนเตือนค่าก่อนเข้าเมนู ไม่เคยมีนะ ตั้งค่าสวิตช์ไม่ให้เตือน ตอนเปิดตรงเมนูไหนครับ ตั้งค่าสวิตช์ไม่ให้เตือนตอนเปิดตรงเมนูไหนครับ ตั้งค่าสวิตช์ไม่ให้เตือน ปกติแล้วเนี่ย สวิตช์อะถ้าเราเผลอสับอย่างนี้นะฮะ แล้วเราเปิดมาปุ๊บเนี่ย บางมันจะต้องเตือนอยู่แล้วนะ แต่ของผมมันไม่มีเตือนนะ ก็เข้ามาหน้าหลักปกตินะครับ มันก็ไม่เห็นมีเตือนอะไรเลยนะฮะ ก็คือเอาง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ ผมสรุปให้ก็คือว่า ปกติอะเราเปิดวิทยุปุ๊บเนี่ย ถ้า throttle curve เนี่ย ถ้าเราไม่ได้เอาลงอะมันจะเตือนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ แต่ AT 10เดี๋ยวผมเอา stick ขึ้นนะฮะ มันก็ไม่เห็นมีเตือนเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นลำที่ เป็นเครื่องบินปีกของผม โอเค ก็สรุปแล้วนะครับก็คือว่า ปกติเนี่ย พวกสวิตช์ต่างๆ เนี่ย ถ้าเราสับคาไว้เนี่ย ตอนเราเปิดวิทยุปุ๊บเนี่ย มันจะร้องเตือนนะครับ ว่าวิทยุของเราเนี่ย มันยังไม่พร้อมที่จะให้ ไม่พร้อมที่จะใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องสับสวิตช์เนี่ยขึ้นไปให้หมดทุกตัวนะครับ ก่อนที่เราจะเปิด แล้วก็ throttle curve เนี่ยก็คือคันเร่งเนี่ยก็คือต้องเอาลงให้สุดด้วยนะครับ พอเราเปิดมาปุ๊บก็จะเข้าหน้าหลักได้เลย นะครับ พวกสวิตช์ต่างๆ เนี่ยถ้าเราจะไปปรับให้มันเปิดใช้งาน ไอ้ตรงไหนอะไรยังไง เราก็ไปที่ condition condition เนี่ยก็คือมันก็จะมีในส่วนของnormal idle 1 idle 2 idle 3 แล้วก็มี hold นะครับ แต่ถ้าเราไปตั้งค่าสวิตช์ต่างๆ เนี่ย เราก็ต้องไปที่ ว่าจะให้สวิตช์ตัวไหนมันใช้ทำงานอะไรนะครับ เราก็ต้องไปที่ตัวคำว่า aux channel นะครับ ตรงนี้หน้าจอมองไม่ค่อยเห็นนะฮะ aux channel ก็คือ AUX นะฮะ AUX เนี่ยเราก็จะเข้าไป มันก็จะมี channel ที่ 5 ขึ้นไปนะครับ channel ที่ 4 เนี่ยคือมันไม่เอามาให้เราตั้งค่า เพราะว่า channel ที่ 4 เนี่ยก็คือมันเสียบไปกับ พวกสายที่จะต่อเข้าพวกกล่อง gyro อยู่แล้วนะฮะ มันก็จะเริ่มจาก channel ที่ 5 จนถึง channel ที่ 10 แต่ถ้าวิทยุเรามี 9 channel มันก็มีถึงแค่ 9 9 นะครับ มันจะมีให้เลือกสวิตช์นะครับว่าเราจะเลือกใช้สวิตช์ตัวไหน มันจะมีบอกสวิตช์แต่ละตัวนะครับว่า ตัวนี้เป็น B ตัวนี้เป็น A นะครับ ตัวนี้เป็น E เป็น F แต่ว่าถ้าในวิทยุเนี่ยพอเราเข้าไปเนี่ยมันจะเป็น SWA SWB SWC อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปเลือกใช้เอานะครับ แล้วก็ในเรื่องของการ reverse เนี่ย reverse สวิตช์เราก็ไป reverse เอาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ไปเข้าในส่วนของเมนูการ reverse นะครับ ก็มีแค่นี้ที่ผมสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังก็คือ แต่ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจคำถามของพี่นะฮะ <laughs> ปกติแล้วเปิดวิทยุมาปุ๊บสวิตช์ถ้ามันไม่ได้สับขึ้นไปให้หมดเนี่ยก็คือมันก็จะไม่พร้อมที่จะใช้งานนะครับเอาง่ายๆเลยแล้วกัน ถ้าเกิดว่า stick เราไม่เอาลงด้วยนะมันก็จะร้องเตือนตรึดๆอยู่อย่างนั้นนะฮะมันก็จะใช้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องสับสวิตช์ขึ้นไปให้หมด นะครับแล้วก็เอา stick คันเร่งลงมาให้สุดมันก็จะถึงจะใช้งานได้นะครับก็ผมสรุปให้เป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ แต่คำถามของพี่เนี่ยก็คือผมฟังผมอ่านแล้วผมก็งงๆกันนะ แต่ก็ มาสรุปให้ฟังแล้วกันว่าเป็นแบบนี้นะครับกับวิทยุ AT10 กับ AT9 นะครับเป็น radiolink นะครับอ่ะ ในส่วนของ Goblin 700 นะครับก็ยังอยู่นะฮะ ลำนี้ canopy อยู่ในรถนะฮะ แล้วก็มีแบตให้อีก2ชุดด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบแบตมาให้ดูชุดหนึ่งก่อน มีให้2ชุดเลยตอนนี้เอาไปชาร์จอยู่ ชุดแรกนะครับก็คือเนี่ยครับ ดูป้ายราคายังติดอยู่เลยนะฮะ เนี่ยป้ายราคายังติดอยู่เลย ใหม่มากนะฮะ ใหม่ อีกชุดหนึ่งเดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูนะครับรอสักครู่นะฮะ อีกชุดหนึ่งก็ จะแพ็คอยู่ที่รางแบตไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้ ทั้งหมด4ก้อน นี่ครับมีแบตให้พร้อมเลยแค่ชุดนี้ก็ 14,000 แล้วนะฮะ นะครับแล้วก็มีวิทยุอีก1ตัว 12K นะครับ ตัวนี้ ใหม่ๆเบาๆเล็กๆเนี่ยจับกระชับมือเลยนะฮะ วิทยุตัวนี้ให้อีก1ตัว นะครับช่วงนี้ผมจะ ไม่ค่อยได้บิน 3D กับลำนี้แล้วนะฮะเพราะว่า กลัวพลาดนะฮะกลัวของเขาจะตกนะฮะผมก็แค่เอามาล้างแบต แล้วก็จะบินแค่เป็นฮอปเดินทางก็พอนะครับสำหรับตัวลำนี้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากได้ Goblin 700 ลำนี้นะครับ ก็ ติดต่อกันเข้ามานะครับกับเอกสายหมุนนะครับอันนี้ canopy นะครับ ตอนนี้รกบ้านแล้วนะฮะ <laughs> ลำใหญ่มาก ขาสกีผมก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะฮะ นะครับของใหม่เลยแล้วก็ พวกมอเตอร์ยังใหม่อยู่นะฮะ กล่องก็เป็น Bits X Plus V 5.1 นะครับ เซอร์โวยกพี KST นะครับ KST 2 DS 725 MG นะครับ เนี่ยตามนี้เลย servo กันหางก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นของ KST แล้วก็ที่สำคัญ speed เนี่ยสุดยอดเลยนะครับ เป็น Hobby Wing 200 แอมป์ตัวเนี้ยก็ 13,000 แล้วนะครับ 13,000 กว่า เอาง่ายๆเลย แค่ speed นะครับ กับตัวแบตเตอรี่ก็ล่อเข้าไปจะ 30,000 แล้ว 30,000 เอาวิทยุอีก ตีไป 10,000 เป็น4แล้วฮะ นี่ตัวลำก็แค่ 30,000 ก็ถือว่า เป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะสุดคุ้มเลยนะฮะ กับ Goblin 700 ลำนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็คือบินได้ปกตินะครับ ก็ยังไงถ้าเพื่อนๆที่สนใจ ผมจะไม่ค่อยบินแล้วล่ะ เพราะผมจะบินผมแค่ว่าเอามาล้างไฟ เอาแบตมาล้างอะไรเงี้ยแล้วก็บิน hop ไปมา ผมไม่อยากจะ 3D แล้วนะฮะ เพราะว่า มันถ้าพลาดขึ้นมาผมก็ต้องรับผิดชอบนะ อันนี้ก็แค่แบบมาบินแบบแค่ล้างแบต นะครับ ถ้าใครที่สนใจลำนี้ก็คือเอาไปได้เลยนะครับ ก็สำหรับในคลิปเช้าวันนี้ ก็จะมาสรุปงานอีกส่วนหนึ่งนะคือ Devil 505 ของลูกค้ากำแพงเพชรนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเอาในวันอังคารนี้นะครับ ติดเป็นกล่อง K-bar เข้าไปนะครับ แล้วก็ Goblin Kraken 580 ก็ไปแล้วนะครับ ติดเป็นกล่อง H1 นะครับ ก็บินส่งงานเป็นที่เรียบร้อยในเมื่อวาน ก็เป็นถ่ายเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นก็คือผมไม่ได้ทำคลิปเต็ม ก็จะวุ่นวายกับในเรื่องของการตั้งค่าประกอบเซตนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็คุยกับลูกค้าด้วย ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดู เช้าวันนี้ก็เลยมา บอกให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะฮะ บางทีช่วงที่มันยุ่งๆอ่ะ มันก็จะไม่ได้ทำไม่ได้ถ่ายไม่ได้อะไรนะฮะ แต่ว่าตรงช่วงที่เราไม่ได้ยุ่งเราก็มาสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังว่า ความเคลื่อนไหวของงานลูกค้าต่างๆ ตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมีไอตัว Black Hawk Black Hawk เนี่ยก็จะเหลือแต่ blade นะครับ เอาไปเจีย เพราะว่าเอามาใส่ไม่ได้นะฮะ ต้องเจียให้มันบางลงหน่อย แล้วก็แต่ต้องใช้เครื่องเจีย เจียมือไม่ได้นะครับเพราะเดี๋ยวมันจะเบี้ยวนะฮะ เดี๋ยวมันจะเบี้ยว เดี๋ยวมันจะสั่นมากไปกว่านี้นะครับ ต้องเจียด้วยเครื่องนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ติดตามรับชม ยังไงก็ยังอยู่ ยังเดี๋ยวจะต้องบินให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็สำหรับในเช้าวันนี้ก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเจอเพื่อนๆแล้วนะครับ ในวันอาทิตย์ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเริ่มทำงานกันต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ